สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กันในเกมหกโมงเย็นอีกแล้ว เราจะมากลับมาในช่วงเกมหกโมงเย็นนะครับ เล่น เพศชายเหมือนเดิมนะฮะ อ๋อ อ๋อ มันมีความยากของด่านด้วยเหรอ เพิ่งรู้ฮะ โอเค คนเดียวดูก่อนนะครับ หกโมงเย็น โหลดนานมาก
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ไอ้วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
มาเหมือนเดิมฮะ
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงานครูกลับก่อนนะคะ
ไม่ตกใจหรอก
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
เฮ้ย
โอเค
ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ใช่ ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปเอา คือเสียงเดินดังมากนะฮะ แท็บเล็ตอยู่นู่นนะครับ เมื่อวานอ่ะเดินหานานมากกว่าจะเจอ มา แท็บเล็ต หยิบปุ๊บ
อะไรวะเนี่ย
ปิดนะฮะ ปิดวิทยุ
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
วิธีเอาตัวรอดจากครูสมรศรีนะฮะ ผมเพิ่งเห็นชื่อเขา ห้องที่มีประตูสีแดงปลอดภัย โอเคครับ ลงไป ครูสมรศรีมาเหรอ โอเค อืม เสียงอยู่ข้างล่างฮะ รีบเปิดเร็วรีบเปิด รีบหาห้องที่เปิดได้ โอ้ย เฮ้ยต้องหาห้องก่อนพร้อมนะฮะ มาแล้วข้างหลัง ไหนเปิดได้ โอ้ย มันเร็วไปไหม ต้องไปเปิดประตูห้องไว้ก่อน เอาอันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วเหรอ มาแล้วฮะ เข้า เข้าสิ เข้า ชั้นล่างสุดแล้วเหรอ อีกอันหนึ่งฮะ ไม่รู้อยู่
ทำอะไรอยู่คะ
ครูหายไปเลย
มันไปแล้วใช่ไหม
เดินกลับไปที่บ้าน อ๋อ ตรงนี้เหรอ
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
วัด
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
ครูสมรศรี
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เฮ้ย เสียงอะไร อ้าว ไม่นะครูสมรศรี
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ตึกพยอมทอง
ก็ได้
โอเคฮะ
โชคดีล่ะ
โอ้โห โชคดีอย่างนี้มันต้องมี เสียงคือดีนะ เสียงทุกอย่างเขานะฮะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ทางนี้ใช่ไหม อยู่ข้างบน โอเค เปิด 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 ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง เดินไป วิ่งดีกว่า <laughs> กลัวเจอตัวอะไร รีบวิ่งหน่อย เราค่อยๆไปนะฮะ อย่างใจเย็นนิดนึง เราควรใจเย็น พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันไปต่างจังหวัดนะครับ กลับมามะรืนเลย เอากุญแจนี้ที่ห้องศิลปะ โอ้ ข้างล่างเหรอ อ๋ออยู่นี่ อะไรอีกอะโน้ตอะไรอีก ฝากกุญแจไว้ที่ห้องวิทย์ ตึกวิทย์นะครับ พรุ่งนี้ฉันไป พรุ่งนี้ไป กับครู
ต้องไปตึกวิเหรอวะ จะบ้าตาย เฮ้ย
ไปกับครูคณิตนะฮะ โอ้โห อยู่นู่น ต้องข้ามไปอีกใช่ไหมนะ ต้องข้ามไปอีกใช่ไหมนะ เราควรไปให้เร็วที่สุด ไปให้เร็วที่สุด ไม่วิ่ง ไม่ใช้ทางลัดดีกว่า ใช้ทางปกติ ติติติ ติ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  รีบวิ่งสิ โอเคได้อยู่ ตรงนู้นฮะ ในที่สุดก็รอดจากครูสมรศรีมาได้ วันแรกไม่กล้าไปไหนเลยเนี่ย โอ้ต้องขึ้นบันไดอีกแล้วสงสารตัวละครมากเลย
นี่มันพี่เบสพี่เบสมาจนใจไว ไม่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 จริง
โอ้ พี่เบสจ้า ใช่แล้ว ทำไมอยากมาอยู่กับฉันไหม ขึ้นไปอีกเหรอ สรุปอยู่ไหนเนี่ย งง ห้องคอม นี่ไง โอเคครับ หยิบมา กลับไปที่ป้อมยามนะฮะ เอ้ย ทางนี้ไปไหนไม่ได้ โอเคไม่เจอเลยนะ
กว่าจะได้มาแทบแย่อยู่แล้ว
คือไม่เจอใครเลยนะ ไม่ต้องวิ่งสงสารตัวละครวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้น สงสารมากเลย <laughs> ขึ้นบันไดลงบันไดขึ้นบันไดลงบันได ไปป้อมยามฮะ ไปอันล็อกประตูนะครับ ก็คือปลดล็อกนั่นแหละ โอ้ยต้องวิ่งข้ามตึกไปอีกเหรอ แล้วทำไมมันลอยอยู่ข้างบน เมื่อกี้ทำพลาด เผลอไปคุยตอนที่เหนื่อยพอดี เอา เปิดประตูเปิดประตูฝั่งนู้นเหรอ แล้วก็ไม่บอก สรุปไปไหนเนี่ย ข้างบน หรือยังไง ใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่ต้องมาหาก็ได้นะครับ ไป <laughs> ไปแล้วไปแล้วโอ้ยกลับไปที่ห้องคณิต ซับซ้อนมาก เอ่อ นั่งลงสิ
ผมผม มามากุญแจ ครับครับ
ข้อข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได้ ได้ครับครับ
มันง่ายมากนะ แล้วถ้าทำแล้วถ้าทำได้จะได้รางวัลด้วยนะฮะ รางวัลคือกุญแจ เออยี่สิบเจ็ดบวกหก แปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสาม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  สามสามเอ ลบสามสิบ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า ไม่สิบห้าหารห้าได้ด้วย สิบห้ากับห้า สาม สามบวกห้า เก้า โอเค โอ้ อุ้ย ครู รอผู้เล่นคนอื่นโหลดเสร็จ ผมเล่นคนเดียวนะ
พี่ยามผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ พี่ยามเฮ้ย
อุ้ย
เออเออไม่นะไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
ใช่ ต้องออกไปแล้วแหละ เปิดประตู เดี๋ยวเข้า ก่อนที่อะ ที่พี่ยามจะมา
รอดแล้วใช่ไหมวะ
ไฟดับ
เวลาไฟดับอีก
ไม่ ทำไมมัน อ่ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ